ก็คือว่าโกหกตกนรกจริงๆแล้วเช่นเดียวกับเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นของนิรันดร์นรกเป็นของนิรันดร์เหมือนกันเมื่อเราตกลงไปแล้วเราก็อยู่ที่นั่นนิรันดร์นะครับ ผมได้ยินว่าพวกเรากำลังจะไปอยู่ที่อเมริกากันใช่ไหมครับ เราอยากไปอยู่เราอยากไปมีอะไรที่ดีขึ้นรู้ไหมว่าพระเจ้าได้เตรียมที่ให้กับเราในที่ที่ดีกว่าอเมริกาอีกพระองค์เตรียมที่ให้กับเราในสวรรค์ แต่ ถึงแม้พระองค์เตรียมให้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ไปที่นั่นก็ได้ถ้าเราโกหกเพราะว่าโกหกย่อมตก นรกเคยโกหกไหมครับ เคยนะสัปดาห์นี้ประเดิมไปแล้วหรือยังครับ สัปดาห์นี้ยังแสดงว่าสัปดาห์หน้าอาจจะใช่ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับดังนั้น อดเลยถ้ามีคนอยู่ดีๆเนี่ยแผนการทั้งหมดยกเลิกแล้วเขาบอกว่า ยกเลิกแล้วนะไม่ให้ไปแล้วที่อเมริกาเศร้าไหมครับ เศร้าไหม เศร้าไหมถ้าไม่ได้ไปแล้วอะเศร้าไหม เศร้านะรู้ไหมว่ามันเศร้ายิ่งกว่านั้นอีกที่เราไม่ได้ไปสวรรค์นะครับสวรรค์สวยกว่าที่อเมริกามากแต่บาป มันเป็นเงื่อนไขเดียวที่ติดขวางเราทำให้เราไม่สามารถเข้าไปอยู่ที่นั่นได้การไปอยู่ที่อเมริกาได้เราต้องมีเงื่อนไขบางอย่างถูกไหมเราต้องผ่านการทดสอบบางอย่าง เราถึงจะสามารถไปอยู่ที่นั่นได้ในการเข้าสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน เงื่อนไขเดียวก็คือคุณต้องบริสุทธิ์ 100% ผมไม่เชื่อว่าพวกเราบริสุทธิ์ 100% เราอาจจะเคยด่าคนเราอาจจะเคยทำผิดเยอะแยะไปหมด และแน่นอนเรามั่นใจว่าตายแล้วเราตกอะไรแน่นอน นรกนะครับ วันนี้เป็นข่าวดีนะที่ผมอยากจะบอก เป็นข่าวดีก็คือว่า พระเจ้ารักเรา พระองค์สร้างเราขึ้นมาเหมือนลูกของพระองค์และด้วยความรักลูกนะครับพระองค์ยินดีตายเพื่อลูก ผมมีคำถามนิดนึงนะครับ คุณแม่ยินดีตายเพื่อลูกไหม เพราะอะไร รัก พระเจ้ารักคุณแม่นะครับ ยิ่งกว่าอีก และพระองค์ได้ใช้พระเยซูมาตายให้กับเราแล้ว และในวันนี้นะครับถ้าเราเชื่อพระเยซูว่าพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อเราและพระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้วเราจะรอด รู้ไหมครับว่าถ้าเราตามคนที่มีชีวิตอยู่ เราจะไป ชีวิตของเราจะมีแต่ความมั่นคงนะ เอาละผมก็เลยอยากจะถามในเวลานี้พระเจ้ายื่นของขวัญชิ้นนี้ให้แล้วนะครับถ้าเราเชื่อแล้วรับพระเยซูคริสต์ไว้เราจะพ้นจากความบาปผิดทั้งสิ้นในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรมาก็ตาม และพระองค์จะให้ชีวิตใหม่กับเรา พระองค์จะให้ชีวิตนิรันดร์กับเราผมถามว่าคุณต้องการรับไหม ต้องการไหมครับต้องการรับไหมครับ ต้องการรับไหมครับหนูต้องการรับไหมชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ ต้องการรับนะคะเอาละ3คนต้องการรับแล้วคุณแม่คะ ต้องการรับไหม ถ้าอย่างนั้นผมอยากจะให้เราก้าวมาข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะ นำพวกเราอธิษฐานนะครับ ขอให้เราก้าวเข้ามาข้างหน้านะครับ พระคัมภีร์บอกเอาไว้นะครับบอกว่า ถ้าเราเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3และเรารับพระองค์ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเรานะครับเราจะรอดความเชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรมและการรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากจะนำไปสู่ความรอดในเวลานี้เนี่ยผมจะนำเรารับด้วยปากแต่ก่อนอื่นผมขอถามว่าคุณยินดีเชื่อด้วยใจไหมว่าพระเยซูตายเพื่อคุณ รับบาปผิดทั้งสิ้นทนทุกข์ทรมานแทนพวกเราเพื่อเราไม่ต้องไปทรมานต่อในนรกอีกแล้วนะครับ ถ้าวันนี้พวกเราทุกคนไปทานอาหารญี่ปุ่น แล้วมื้อนี้เนี่ยเราสั่งอะไรเราไม่รู้เลยเพราะเขาไม่มีราคาให้ เขามาเก็บตังค์เรา 40,000 ทำไงครับเราไม่มีจ่ายนี่เขาแจ้งตำรวจจับติดคุกไหม นะการทำความบาปมีผลตามมาแน่นอนแต่ถ้าวันนี้เนี่ยผมเองเดินเข้าไปที่ร้านอาหารแล้วผมมีสตางค์ แล้วคุณบอกว่าเอ้ยอาจารย์จำได้ตอนเช้าเนี่ย เราเจอกันแล้วอาจารย์ช่วยหนูได้ไหม ผมบอกได้ครับแล้วผมควัก 40,000 จ่ายให้ถามว่าเราต้องติดคุกไหมครับ เราต้องติดคุกไหม ไม่ต้องเช่นเดียวกันมีคนจ่ายให้แล้วเราไม่ต้องติดอีกไม่มีใครจ่ายให้เราได้ยกเว้นแต่คนคนนั้นเขาไม่มีหนี้ด้วยตัวเขาเองพระเยซูไม่มีบาปไม่ได้เป็นหนี้กับใครนะครับดังนั้นพระองค์สามารถจ่ายให้กับเราได้พระองค์ตายเพื่อเราแล้วและพระองค์เป็นขึ้นจากความตายดังนั้นในเวลานี้พระเจ้ายื่นของขวัญให้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือรับของขวัญจากพระองค์งั้นขอให้เราหลับตาด้วยกันนะครับ พระเจ้าอยู่ต่อหน้าคุณแล้วขอให้คุณกล่าวถ้อยคำนี้จากหัวใจของคุณ ขอให้คุณกล่าวรับของขวัญจากพระองค์นะครับ พระบิดาเจ้า นะครับน้องเปิ้ลนะครับให้อธิษฐานด้วยนะจ๊ะพระบิดาเจ้า ลูกเชื่อองค์พระเยซูคริสต์ เชื่อว่าพระองค์ตายเพื่อลูก เพื่อให้ลูกพ้นบาป ขอบคุณที่ทนเจ็บเพื่อลูก ขอบคุณที่ตายเพื่อลูก และลูกเชื่อว่า พระเยซูจ่ายให้ลูกหมดแล้ว พระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้ว และลูกขอเปิดใจ รับพระองค์เข้ามาในชีวิต ลูกขอเรียกพระองค์ว่า พระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้านายของลูก และพระองค์จะเป็นพระเจ้าของลูก แต่เพียงผู้เดียว ตลอดชีวิตของลูก ลูกรับความรอดนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ในเวลานี้ใครอยู่ในหัวใจของเราแล้วครับ ความบาปผิดของเราที่เป็นสีแดงเข้มตอนนี้เหลือสีอะไรครับ สีขาวแล้วนะ ถ้าวันนี้ขีปนาวุธลงมาที่นี่พวกเราไปไหนกันครับ เราไปสวรรค์กันนะครับ ตอนนี้ทุกคนได้เกิดใหม่แล้ว ไม่ต้องรอเกิดใหม่ชีวิตหน้านะครับ พวกเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับ แล้วก็ เราอยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับ ถ้ามีความเจ็บป่วยหรือมีอะไรต้องการคำปรึกษาเรายินดีนะครับ เอาล่ะครับ ก็ขอปรบมือนะครับกับการตัดสินใจของพวกเรานะ เอาล่ะครับ ในวันนี้ผมมีความสุขที่สุดเลยนะ พวกเรามีความสุขไหม รู้ไหมว่าในสวรรค์เนี่ยหนึ่งคนที่รับความรอดเนี่ยเขาคลึกครื้นกันแล้ว เอเมน แต่ข้างล่างทำไมยังเงียบอยู่ก็ไม่รู้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นี่ควรจะตื่นเต้นยิ่งกว่าคนหายโรคอีกนะ เอเมน ฮาเลลูยา เอาล่ะครับ ในห้องอาหารของเรานะครับ มีอาหารที่จริงๆเนี่ยครั้งแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยผมนึกว่าราคาจานละ100กว่าบาท จริงๆเขาก็มีนะ จานละ 200-300 เขาก็มี แต่ผมแปลกใจที่เขามีแบบ39 บาทและ49 บาทนะครับ ถ้าเราไม่คิดว่ามันแพงเกินไปเนี่ยก็ขอ ไม่ต้องรีบไปไหนเราไปทานด้วยกันนะฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานเพื่ออาหารของเราดีไหม พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ขอพระองค์ชำระอาหารมื้อนี้สะอาดเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา และขอพระองค์ทรงให้เรามีประสบการณ์ของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การผูกพันซึ่งกันและกันด้วยความรัก และการเจริญเติบโตในความรักซึ่งมีต่อกัน เราขอถวายพระเกียรติพระองค์ด้วยคำพูดการกระทำต่อกันและกันในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เอาละครับ มีใครมีคำพยานอะไรไหม มีไหมครับ มีไหม ภรรยาถามสามีมีไหม มีไหมครับ ไม่ต้องอายนะครับ คนกันเอง เดี๋ยวคนก็ลืมแล้ว มีไหมจ๊ะ มีไหม มีไหมครับ ไม่มี เอาละไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดประชุมตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ